หลังจากที่นัทได้ย้ายมาอยู่ที่เบลเยียมระยะหนึ่ง พอเดือนธันวาคมทีไร มันมักจะมีอารมณ์แบบสองอารมณ์อยู่ในตัวเองอยู่เสมอ อารมณ์หนึ่งมันก็มีความสุข ความสนุกสนาน รื่นเริงบันเทิงใจ เพราะมันจะถึงเทศกาลคริสต์มาส แต่อีกอารมณ์หนึ่ง มันก็คือความรู้สึกแบบ มันคือเดือนที่ยุ่งมาก สวัสดีค่ะ นัตตี้ชวนเมาส์วันนี้ นัทจะมาชวนเมาส์มอยเรื่อง ทำไมมุมมองคริสต์มาสของนัทมันถึงได้เปลี่ยนไป หลังจากที่นัทได้ย้ายมาอยู่เบลเยียมได้สักระยะหนึ่ง สำหรับเทศกาลคริสต์มาส นัทว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เราไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ เราก็คงจะไม่ได้เฉลิมฉลองกับมันสักเท่าไหร่ นัทว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็คงจะรอคอยกับเทศกาลปีใหม่มากกว่า แต่สำหรับคนเบลเยียมในความรู้สึกของนัท เขาจะให้ความสำคัญกับเทศกาลคริสต์มาสมากกว่าเทศกาลปีใหม่ค่ะ สำหรับนัทเองตอนที่นัทย้ายมาอยู่ที่นี่แรกๆ นัทก็ชอบมันมากเหมือนกันนะ แต่พออยู่ไปอยู่มาหลังๆ มันเริ่มมีความรู้สึกว่า เหมือนจะสุขก็สุขไม่สุด เพราะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องทำ จะต้องเตรียมก่อนเทศกาลคริสต์มาส วันนี้นัทก็เลยจะพามาดูกันว่า ดูซิว่าสิ่งที่นัทต้องทำอ่ะ มันมีอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้นัตตี้ก็มีภารกิจนะจ๊ะ แขวนไฟนอกบ้าน ในความรู้สึกนัท นัทว่าการประดับไฟนอกบ้านมันก็ไม่ได้เหมือนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคนเบลเยียมสักเท่าไหร่ เพราะถ้านัทออกไปเดินถนนข้างนอกอย่างเงี้ย นัทก็ไม่ได้เห็นว่าบ้านทุกบ้านเขาจะประดับไฟ บ้านสามีเองก่อนหน้าที่นัทจะมาอยู่เขาก็ไม่เคยทำ แต่หลังจากที่นัทมาอยู่ เวลาที่นัทเดินทางไปไหนมาไหนในช่วงคริสต์มาสแล้วนัทเห็นบ้านไหนประดับไฟสวยงาม นัทก็มีความรู้สึกว่า เออ มัน มันมีความสุขดีอ่ะ มัน มันเหมือนแบบเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลอง นัทก็เลยเริ่มมาชวนสามีประดับไฟนอกบ้านกัน เพราะนัทมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการส่งต่อความสุขให้กับคนที่เดินผ่านไปมาเนาะเป็นยังไงคะ ภารกิจที่หนึ่งก็ผ่านไปแล้ว แล้วนัทก็ชอบมันมากๆเหมือนกัน ดูสิผลงานของเราสองคน สวยไหม ก่อนหน้าที่นัดมาอยู่อ่ะ เพื่อนเพื่อนบ้านอ่ะเขาก็ไม่ได้จัดกันนะ แต่หลังๆเขาก็เริ่มจัดกันมากขึ้น ดูสิบ้านตรงข้ามเขาก็มีไฟประดับเหมือนกัน และแน่นอนเป็นสิ่งที่บ้านทุกบ้านต้องมี นั่นก็คือต้นคริสต์มาสนั่นเองค่ะ คือเรื่องต้นคริสต์มาสเนี่ยนะคะ นัดอยากจะมาว่าตอนนัดมาแรกๆนะ ต้นคริสต์มาสสูงมาก นัดขอสามีต้นใหญ่ๆ สูงแบบร้อยแปดสิบ แต่พออยู่ไปอยู่มาภารกิจเยอะ ปีนี้ขอลดขนาดค่ะ เหลือแค่ร้อยยี่สิบเซนก็พอนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วอีกหนึ่งภารกิจ จัดต้นคริสต์มาสนี่แค่ต้นขนาดนี้ยังใช้เวลาเกือบครึ่งวันไปเลยนะคะ เป็นยังไงคะ สวยไหมเอ่ย และภารกิจต่อไป นั่นก็คือการส่งต่อคำอวยพรให้กับคนที่เรารัก ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทและเพื่อนบ้านค่ะ เขาส่งให้เรา เราก็ส่งให้เขา มอบความสุขให้กันและกันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ค่ะ ก็นอกจากที่เห็นไปแล้วสามภารกิจนั้นเนี่ย จริงๆแล้วมันก็จะยังมีเรื่องของการห่อของขวัญ แต่ด้วยว่าปีหลังๆมานี้ครอบครัวของเราให้เป็นเงินแทนการให้ของขวัญ ก็เลยไม่ต้องมานั่งห่อแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องเตรียมก็คือสั่งอาหารเพื่อที่จะมาทานในวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่ด้วยค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นภารกิจที่นัทจะต้องเตรียมตัวเนาะเพื่อต้อนรับการเฉลิมฉลองในเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมอ่ะ มันเหนื่อย เพราะว่าด้วยความที่ภารกิจประจำวันของนัทมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แต่ถามว่าสุขไหม มันก็มีความสุข จัด จัดไฟไป จัดต้นคริสต์มาสไป เราก็มีความสุขกับมัน คือจะเรียกว่ามันเหนื่อยแต่มันสุข หรือว่ามันสุขแต่มันเหนื่อย ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะ ส่วนใครที่ชอบฟังเรื่องเมาท์มอยของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ ก็อย่าลืมกด subscribe นัดไว้นะคะ คราวหน้านัดมาเมาเรื่องอะไรจะได้ไม่พลาดกัน สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามรับชม และรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มีความสุขในเทศกาลแห่งความสุขกันทุกๆคนค่ะ บาย สวัสดีค่ะ โอ๊ย เสียงหาย ภารกิจวันนี้เราจะมาแขวนไฟ แขวนไฟต้นคริสต์มาสไม่ใช่สิ